เรื่อง เสียงปรบมือในห้องนอนคืนหนึ่ง คืนนั้นฝนตกหนัก นอกหน้าต่างเสียงฟ้าร้องครืนครืนตามมาด้วยแสงฟ้าผ่าสว่างวาบ ทำให้ห้องนอนของอาร์ตมืดสลับสว่าง เขาพลิกตัวไปมาบนเตียง ข่มตาหลับไม่ลง ความตึงเครียดของงานที่ค้างคาทำให้เขาคิดมากจนสมองไม่หยุดพัก จู่ๆในความเงียบสงัดที่แทรกเข้ามาในช่วงที่ฟ้าร้องเงียบไป อาร์ตก็ได้ยินเสียงหนึ่ง แปะ มันเป็นเสียงปรบมือเพียงครั้งเดียว ดังชัดเจนราวกับอยู่ในห้องเดียวกับเขา อาร์ตผุดลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบๆห้องที่มืดมิด เขาอยู่คนเดียว เขาแน่ใจ ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่น้อย เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่อาร์ตกำลังชงกาแฟ เขาได้ยินข่าวจากป้าเล็กที่อยู่ห้องข้างๆ ว่าลุงชัยที่อยู่ชั้นสามเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ ด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน อาร์ตรู้สึกใจหาย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก เขาแค่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมลุงชัยถึงจากไปเร็วขนาดนี้ คืนต่อมาอาร์ตพยายามจะนอนอีกครั้ง แต่ความเหนื่อยล้าจากการทำงานก็ยังคงรบกวนเขาอยู่ ในช่วงกลางดึก ขณะที่ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอีกครั้ง และความเงียบเข้าปกคลุมอีกครา แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อาร์ตตัวแข็งทื่อ เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวร้ายมาถึงอีกครั้ง แม่บ้านของตึกวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่า ป้าสมศรีที่อยู่ชั้นสอง ตกบันไดเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ อาร์ตชาไปทั้งตัว ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของเขาอย่างน่ากลัว เสียงปรบมือกับความตาย มีความเชื่อมโยงกัน หลายคืนต่อมา อาร์ตใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง เขากลัวทุกครั้งที่ความมืด และความเงียบเข้าปกคลุม เขาพยายามเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน เปิดเพลงเสียงดังเพื่อกลบเสียงรอบข้าง แต่เสียงปรบมือ ก็ยังคงตามหลอกหลอนเขา คืนหนึ่ง อาร์ตตัดสินใจไม่นอน เขาเอาเก้าอี้มาวางไว้กลางห้อง นั่งจ้องมองความมืดด้วยความหวาดกลัว เขาจะไม่ยอมให้เสียงนั้นมาอีก แต่แล้ว ในช่วงเวลาที่เขาเผลอหลับไปชั่วขณะหนึ่ง แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม ราวกับอยู่ตรงหน้าเขา อาร์ตลืมตาโพลงเหงื่อการไหลท่วมตัว เขามองไปรอบๆห้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เช้าวันนั้น อาร์ตตื่นขึ้นมาด้วยอาการอ่อนเพลียอย่างหนัก เขาก้มลงหยิบหนังสือพิมพ์ที่หน้าประตู และสายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับพาดหัวข่าวใหญ่ เจ้าของตึกเสียชีวิตอย่างกระทันหัน อาร์ตทรุดตัวลงกับพื้น เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงมา เสียงปรบมือเหล่านั้นไม่ใช่แค่สัญญาณเตือน แต่มันคือคำสาปเขาเชื่อมั่น อาร์ตเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับตึกที่เขาอาศัยอยู่ เขาไปห้องสมุด ค้นหาข่าวเก่าๆ และเขาก็พบเรื่องราวอันน่าขนลุกเมื่อหลายสิบปีก่อน มีคนงานก่อสร้างคนหนึ่งตกจากชั้นบนสุดของตึกเสียชีวิตในระหว่างการก่อสร้าง โดยมีข่าวลือว่าเขาถูกผลักลงมา แต่ก็ไม่เคยมีใครถูกจับกุม ตั้งแต่นั้นมาก็มีเรื่องเล่าลือแปลกๆเกี่ยวกับเสียงปริศนาในตึก โดยเฉพาะเสียงปรบมือที่ไม่มีใครรู้ที่มา ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักอีกครั้ง อาร์ตนั่งอยู่บนเตียง ร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นภาพหลอนของใบหน้าซีดเผือก ลอยอยู่ตรงหน้าเขา ภาพของคนงานที่เสียชีวิต แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง อาร์ตกรีดร้องออกมาสุดเสียง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังบีบคอเขา และในวินาทีสุดท้ายที่สติของเขากำลังจะดับลง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ถึงเวลาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านในตึกพบอาร์ตเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนของเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวดวงตาเบิกโพลง ราวกับเห็นบางสิ่งที่น่าสยดสยองก่อนตาย และในคืนนั้น ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมา มีคนในตึกหลายคนได้ยินเสียงประหลาด เสียงปรบมือเพียงครั้งเดียว แปะ แต่คราวนี้ไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นคนต่อไป แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง อย่างน่าขนลุก มันไม่ใช่เสียงปรบมือแห่งการชื่นชม แต่เป็นเสียงปรบมือแห้งๆ ที่เย็นเยียบราวกับมาจากโลงศพ ผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นในคืนนั้นคือ ป้านี แม่ค้าขายขนมครกที่อยู่ชั้นล่างสุดของตึก เธอตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะกระหายน้ำ ขณะที่เธอกำลังเดินผ่านห้องนั่งเล่น แปะ เสียงนั้นดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง ป้านีถึงกับหยุดชะงัก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอจุดธูปไหว้พระอย่างรวดเร็ว พยายามปลอบตัวเองว่าคงเป็นแค่เสียงไม้ลั่น หรือเสียงอะไรสักอย่าง แต่เสียงที่ชัดเจนและจงใจเช่นนั้น เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ตึกทั้งตึกก็ตกอยู่ในความเงียบงันที่น่ากลัว ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องของอาร์ต แต่ทุกคนก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้ง แล้วข่าวร้ายก็มาถึงอีกครั้ง ป้านีถูกพบเป็นลมหมดสติอยู่ข้างเตาขนมครกของเธอ แพทย์ระบุว่าเส้นเลือดในสมองแตกอย่างกระทันหัน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ความตายที่ต่อเนื่องกันนี้ทำให้ชาวบ้านในตึกเริ่มกระซิบกระซาบกันอย่างเปิดเผย พวกเขากลัว กลัวคำสาปของตึกนี้ที่เริ่มต้นด้วยเสียงปรบมือปริศนา คุณหมอวิทย์ผู้เช่าห้องอยู่ชั้นห้า เป็นคนที่มีเหตุผลและไม่เชื่อเรื่องงมงาย แต่ความตายที่เกิดขึ้นซ้ำๆทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาตัดสินใจที่จะไม่หนี แต่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาต้องการพิสูจน์ว่าเสียงปรบมือนี้มันคืออะไรกันแน่ คืนนั้นคุณหมอวิทย์เตรียมอุปกรณ์บันทึกเสียงและกล้องอินฟราเรดไว้ทั่วห้องนอนของเขา เขาตั้งใจจะนอนอยู่บนเตียงและรอคอยเสียงนั้น เที่ยงคืน หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา ความเงียบเข้าปกคลุมจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง สามนาฬิกา ขณะที่เปลือกตาของเขากำลังจะปิดลง แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง คุณหมอวิทย์ลืมตาโพลง มองไปยังอุปกรณ์บันทึกเสียงและภาพที่ทำงานอยู่ เขาไม่เห็นอะไรเลยในห้อง แต่เขากดปุ่มเปิดไฟล์เสียงที่บันทึกไว้ทันที เสียงที่บันทึกไว้ชัดเจนยิ่งกว่าที่เคยได้ยิน มันไม่ใช่แค่เสียงปรบมือ แต่มีเสียงอื่นที่เบามากๆ ซ้อนอยู่หลังเสียงนั้น เสียงที่คล้ายกับเสียงของโซ่ตรวน ในขณะที่คุณหมอวิทย์กำลังฟังซ้ำด้วยความมึนงง จู่ๆประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ โดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น อากาศในห้องเย็นเยือกจนมองเห็นเป็นไอน้ำ และกล้องอินฟราเรดก็จับภาพเงาดำทะมึนรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ตรงกรอบประตู เงาสีดำนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาในห้อง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อเงาเคลื่อนที่ ทุกครั้งที่มันยกมือขึ้น แป เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมกับการเคลื่อนไหวของเงา ราวกับว่า เงาตนนั้นกำลังปรบมือให้ตัวเอง คุณหมอวิทย์พยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในลำคอ เงาตนนั้นเดินตรงมาที่เตียงช้าๆ ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวด ดวงตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความอาฆาต และขณะที่มันเงื้อมือขึ้น แปะ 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 เสียงปรบมือดังขึ้นสามครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็ว และเสียงนั้นก็กลายเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณหมอวิทย์ได้ยิน ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับไป เช้าวันต่อมาตำรวจพบคุณหมอวิทย์เสียชีวิตบนเตียงด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ข้างๆศพของเขามีเครื่องบันทึกเสียงเปิดทิ้งไว้ มันบันทึกเสียงปรบมือชุดสุดท้ายไว้ และเสียงกระซิบที่ตามมา การแสดงจบลงแล้ว และแม้ว่าตำรวจจะสรุปคดีนี้ว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะพักในห้องของเขาอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ ในคืนที่ฝนตกหนักที่สุด หากใครเผลอหลับไปในตึกเก่าแห่งนั้น พวกเขาจะได้ยินเสียงปรบมือ เป็นสัญญาณว่าการแสดงครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น
หลังจากการเสียชีวิตของคุณหมอวิทย์ ตึกแห่งนั้นก็ถูกทิ้งร้างไปช่วงหนึ่ง ไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่าห้องอีกเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายเดือน มิ้น นักศึกษาสาวที่เพิ่งย้ายมาเรียนในเมือง และมีงบจำกัด ได้ตัดสินใจเช่าห้องของอาร์ต ซึ่งเป็นห้องแรกที่เกิดเหตุ ห้องนี้ราคาถูกอย่างเหลือเชื่อ และมินก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง มินจัดห้องใหม่ ทาสีขาวทับร่องรอยเก่าๆ เธอรู้สึกว่าห้องนี้เย็นสบายดี แต่ก็ยอมรับว่าบางครั้งมันก็รู้สึกเย็นเกินไปอย่างผิดปกติ คืนแรกที่ย้ายเข้ามา มินนอนหลับไปอย่างง่ายดายด้วยความเหนื่อยล้าจากการขนของ แต่ในคืนที่สอง ขณะที่เธอกำลังนั่งอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่บนเตียง เวลาประมาณตีสามครึ่ง แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นเพียงครั้งเดียวจากมุมห้อง มินเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยมากกว่าความกลัว เสียงอะไรนะ หนูแฮกเกอร์หรือเปล่า เธอบ่นพึมพำกับตัวเอง แล้วเดินไปเปิดไฟในห้องน้ำและห้องครัวเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ ทุกอย่างเงียบสนิท คืนที่สาม เธอล้มตัวลงนอนอย่างระมัดระวัง แต่เสียงนั้นก็มาอีกครั้ง แปะ คราวนี้มันดังกว่าเดิม มินเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอเปิดไฟสว่างจ้าไปทั่วห้อง และหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับตึกนี้ทันที และเธอก็พบกับกระทู้ในอินเทอร์เน็ตที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับเสียงปรบมือแห่งความตาย มิ้นอ่านเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ลุงชัย อาร์ต ป้านี ไปจนถึงคุณหมอวิทย์ เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง แต่แทนที่จะหนี เธอกลับมีความคิดที่บ้าบิ่น เธอต้องการบันทึกเสียงนี้ มิ้นเป็นนักศึกษาด้านวิศวกรรมเสียง เธอมีอุปกรณ์บันทึกเสียงคุณภาพสูง เธอวางไมโครโฟนไว้อย่างรอบคอบทั่วห้อง โดยเฉพาะบริเวณที่เธอคิดว่าเสียงน่าจะมาจาก เมื่อเธอเตรียมพร้อมแล้ว เธอก็นั่งรออยู่กลางห้อง ในมือถือกล้องวิดีโอเพื่อบันทึกภาพ คืนที่สี่เป็นคืนที่เงียบสงบที่สุด มินรู้สึกกดดันและเริ่มท้อแท้ จนกระทั่ง แปะ เสียงปรบมือดังขึ้น มิ้นกดปุ่มบันทึกทันที แต่คราวนี้มีอะไรที่แตกต่างออกไป
หลังจากเสียงปรบมือเงียบไป มินก็ได้ยินเสียงที่ไม่ได้ยินมาก่อน มันเป็นเสียงเหมือนใครบางคนกำลังหัวเราะคิกคักเบาๆ เสียงหัวเราะเยือกเย็นราวกับลมพัดผ่านช่องโหว่ มินตัดสินใจพูดออกไป ฉันรู้นะว่าคุณอยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้กลัว ทันทีที่สิ้นคำพูดของเธอ อุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จนไอเย็นพุ่งออกมาจากปากของเธอ เธอเห็นเงาบางอย่างสะท้อนอยู่ในกระจกเงาด้านหลัง เป็นเงาของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ สวมชุดสีซีดที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เงาเด็กผู้หญิงยกมือขึ้นช้าๆแล้ว แปะ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับที่ไฟในห้องดับลงทั้งหมด มินกรีดร้องแต่เธอไม่หนี เธอพยายามยกกล้องขึ้นเล็งไปที่เงาในความมืด ในความมืดมิดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู เธอไม่กลัวเหรอ งั้นมาเล่นกัน เธอรีบวิ่งไปที่เครื่องเล่นเพลงที่เธอเตรียมไว้ และเปิดเพลงคลาสสิกที่เธอเตรียมมาไว้ในระดับเสียงที่ดังที่สุด เสียงเพลงไวโอลินที่โหยหวนดังขึ้นกลบเสียงปรบมือจนมิด ทันใดนั้น เสียงปรบมือก็หยุดลงทันที เด็กผู้หญิงเริ่มปรบมือรัวๆ แปะ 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 เสียงปรบมือดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่รบกวนโสตประสาท มินรู้สึกเจ็บปวดในอกราวกับหัวใจจะหยุดเต้น แต่แล้ว มินก็มีความคิดหนึ่ง
เธอรีบวิ่งไปที่เครื่องเล่นเพลงที่เธอเตรียมไว้ และเปิดเพลงคลาสสิกที่เธอเตรียมมาไว้ ในระดับเสียงที่ดังที่สุด เสียงเพลงไวโอลินที่โหยหวนดังขึ้น กลบเสียงปรบมือจนมิด ทันใดนั้น เสียงปรบมือก็หยุดลงทันที เงาเด็กผู้หญิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วหายวับไปกับตา ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินชื้นๆ และอากาศที่กลับมาอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็ว มินทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจอย่างหนัก เธอรู้แล้ว วิญญาณที่ตามหลอกหลอนนี้แสดงไม่ได้ ถ้ามีดนตรีอื่นๆเข้ามาแทรกแซง เช้าวันต่อมามินไม่ได้เสียชีวิต แต่สิ่งที่เธอค้นพบคือทางรอดเดียว เธอเก็บข้าวของทุกอย่างออกไปจากห้องนั้น แต่ก่อนจะจากไปเธอติดตั้งลำโพงขนาดใหญ่สี่ตัวไว้ที่มุมห้องทั้งสี่ และต่อมันเข้ากับเครื่องเล่นที่ตั้งโปรแกรมให้เล่นเพลงร็อกที่ดังที่สุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เธอยื่นกุญแจห้องให้กับผู้ดูแลตึก พร้อมกับข้อความที่เขียนไว้บนกระดาษว่า โปรดอย่าปิดเพลงในห้องนี้ และอย่าให้ใครเช่าต่อ จนกว่าเสียงเพลงจะหยุดเอง หลายเดือนต่อมา ชาวบ้านในตึกก็ไม่ต้องทนอยู่กับความหวาดกลัวอีกต่อไป ไม่มีใครเสียชีวิต มีเพียงเสียงเพลงร็อกที่ดังต่อเนื่องมาจากห้องว่างเปล่าของอาร์ต จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงเพลงก็เงียบไป ผู้ดูแลตึกกล้าๆกลัวๆเดินไปเปิดประตูห้องนั้น ภาพที่เห็นคือลำโพงทั้งสี่ตัว แตกกระจุยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สายไฟขาดวิ่น และในใจกลางห้อง มีรอยมือเล็กๆถูกประทับไว้บนพื้นห้องสามรอยอย่างจางๆ สามรอยปรบมือสุดท้าย หลังจากนั้น ตึกแห่งนั้นก็สงบลงอย่างถาวร ไม่มีเสียงปรบมืออีกต่อไป แต่ทุกๆคืนที่ฝนตกหนักที่สุด ผู้คนที่อาศัยอยู่ในตึกมักจะได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนเสียงเท้าเล็กๆที่กำลังก้าวเดินอยู่บนพื้นห้อง รอคอย วันที่จะมีใครสักคน ปิดไฟ ให้เธอได้เริ่มการแสดงอีกครั้ง